ไม่ให้รีบไป
สวัสดีครับ วันนี้ฝนตก เราจะไปรับเด็กๆกัน ให้เล่นให้เล่น โอ้ยรถสิบล้อ จะส่งของด้วยเหรอ
ใช่แล้ว ธรรมดา
ขี่วัว เอาน้ำมันหมดแล้ว
เติมน้ำมันด้วย
ตกทุกวัน
ไปรับลูกก่อนแล้วค่อยไปส่งไปเติมเอง เย็นจังแอร์นี่โอ้
โอ้ป๊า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  เห็นไหมมอไซค์ฝนตกเปียก นั่งรถเก่าๆเงี้ยฝนตกก็ยังไม่เปียก <laughs> ร้อนก็ไม่ร้อน แอร์ก็เย็น
หนาวเลยแหละ
สุดยอด
คน
โรล่าอาร์ติส
คน คนขับก็อ้วนๆนครกับระนองอันนั้นตกเยอะกว่า ระนองฝนแปดแดดสี่ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ อันนี้ฝนเก้าแล้วเนี่ยตกแม่งทุกวันเลย เดี๋ยวเราจะไปรับน้องเหนือก่อน โอ้ฝน ฝนตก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  ขับรถกันด้วยความระมัดระวังเด้อ
เนาะไปเซ็นทรัลปะ
ไม่อยากไป
เอ้า ไม่ต้องไปดูเหรอ ถ้ากลัวกลัวเมียจะซื้อของอ่ะเอากระเป๋าตั้งเอาบัตรเอาโทรศัพท์เก็บไว้ แล้วก็ไปเดินห้างเปล่า
ไม่
ๆวันไหนว่างพาไปเดินไทยวัสดุหน่อยนะ
ซื้ออะไร
เห็นป้ายโฆษณาเยอะ
เออ
ไปเดินเซอร์เวย์บ้างเขาขายอะไร
เออนั่น มันต้อง เห็นในกล้องแล้วมันขายาวยิ่งหมายคนอะไร
ใคร กล้องไหนอ๋อที่เดินตามหลังพระ
เออลองเข้าไปดูในคลิปที่แล้วคนอะไรขายาวยาว ต้องลดต้องลดพุง
ที่ที่มือ ไม่ใช่ที่มือสั่นอ่ะเขาไม่ได้ตัวเองกับพระเดินเขาอ่ะเกือบจะวิ่งตาม จะเดินเร็วกันไปไหน เอ้า ไม่ยังเนี่ย
ทางนี้จะได้ไม่ต้องกลับรถไง
ก็ต้องกลับอยู่ดีอะเดี๋ยวมาไปรษณีย์ก่อน
เอ้ย
เอาไม่หาวสิ ขับรถขับรถ
ดูดินิสสันซันนี่นะ ท่านผู้ชม
ของเราอยู่ไหนละ
มันยังไม่เปียกนะบอกให้
ของเราอยู่อยู่หัวหิน
อยู่ที่อู่อุทิศให้อู่ไปแล้ว
<laughs> อุทิศ
เอาดูดิตอนนี้เขายังใช้กันเยอะแยะเลย แต่พูดถึงเนี่ยซันนี่เนี่ย กับโคโรล่าอัลติสเนี่ยมันก็ปีเดียวเดียวปีปีเดียวกันพร้อมๆกัน
แอลติสมันรถตลาดไง
แต่ซันนี่ซันนี่หายไปจาก โลกไปเยอะแล้ว โลกประเทศไทยเนี่ย
ซื้อข้าวหมื่นหนึ่งได้ไหมถึงไหม เอาไปเปล่าๆเลย
เขาไม่เอาตังค์กันแล้ว
<laughs>
ของเรายังทิ้งเลย มันยังใช้ได้อยู่ แต่ให้อู่ไปแล้วไม่กล้าไม่กล้าเอาคืน ให้เขาได้ใช้ประโยชน์ดีกว่าจอดเป็นเศษเหล็ก
เออเดือนนี้ลูกฉีดยาด้วยสองคนเลย
วันนี้ใครบอกจะช่วยล้างรถต้องล้างด้วยนะ ต้องต่อสายยางให้ล้างในร่มเลย เดี๋ยวเหอะ
จำไม่ได้
จะไปจ้างเขาก็ไม่ให้ พรุ่งนี้ต้องปล่อยรถช้า
เดี๋ยวเช็ดล้อให้
หืม
ค่าจ้างห้ารถคันละห้าพันโอเคเปล่า เดี๋ยวล้างเองคนเดียวเลยห้าพัน
No No โอ้ เกิดอะไรขึ้นมีไฟกระพริบแป๊บๆข้างหน้า รถชนกันละมั้ง แต่พูดถึงซันนี่ของเราอะถ้าหลังคามันไม่รั่วก็เอามาใช้ได้อยู่ นี่ต้องมาทำหลังคาต้องมา
ซื้อกระรอกมาเลี้ยงได้ไหม
มีอยู่
ที่ไหน
แถวหน้าบ้าน
เออเห็นอยู่เมื่อวานตัวนึง
ให้มันอยู่อย่างนั้นน่ะดีนะวางของให้มันกินดีกว่า
งั้นงั้นปล่อย
มันมากินกล้วยนก
เดี๋ยวปล่อยนกกรงแล้วก็ค่อยวางกล้วยให้มัน
อืม
ค่อยบินกลับมากิน
อืม
มาจากสีชน
แล้วทำไมไม่เข้าโรงพยาบาลโอเค แล้วเอาร่มมาไหมเนี่ย
เออ
วันนี้เจ้าเหนือมีเปียกแม่มลืมร่ม ไม่มีอะไรอ่ะ กลับรถไปรับหน้าโรงเรียน
อืม
จะได้ไม่เปียก
เอารถขึ้นไปบนตึกเลย ก็ต้องกลับอยู่แล้วเดี๋ยวมาไปรษณีย์ก่อน เจ้านายบอกว่าไม่ต้องไปรับเอ้ยไม่ต้องไม่นั่งรถฟ้า
ไม่ต้องกลับรถไปรับเจ้านายอยู่ดี
ก็รับเหนือแล้วก็มาส่งไปรษณีย์ก่อนแล้วค่อยมารับเจ้านาย
อ๋อ อ๋อเหรอ
เนี่ยเนี่ยอยากมาพิพิธภัณฑ์นี้ National Museum มันเป็นพิพิธภัณฑ์อะไร
หอสมุด
ไม่ใช่หอสมุดก็หอสมุดดิ
อ๋อเหรอ
ว่าจะพาลูกมาดู
โอ
โอ้
้
พอทำไมพอใกล้ถึงแล้วก็จะตกหนักไปไหนเนี่ย
ตกหนักมากๆเลย ปาด
โอ้
เดี๋ยวคอยดูว่าเหนือจะบ่นอะไรถ้าฝนตกหนัก เปียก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  หรือน้องเหนือจะดีใจโอ้ยน่าตาย
ถ้าแบบ กลับรถมาแล้วก็เอาหัวใหญ่ลงไปได้ปะ
โอ้ใหญ่ยังไงไม่มีซอยเลยเนี่ย มีแต่ซอยไอ้เซเว่นเนี่ยนะ
อืม
ขออนุญาตกลับรถหน่อยนะครับ อ๋อ มาสิ อืม ป้า
เติมเงิน เอาไงดีอะตัวเองลงนะ
อืม เดี๋ยวเอวเคล็ดอีก
เฮ้อเขากระหม่อมบางโดนฝนไม่ได้เดี๋ยวเป็นหวัด
โอ้โนโน ที่หายแล้ว ร่มก็ไม่เอามาเนาะ
อึ๊บ ไงเนี่ยกระบะนี่เหมือนจะออกเลยถอยก่อนถอยก่อน
เดี๋ยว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 
ยังไงดีอนุบาลวัดพระ
ลงไปเดี๋ยวให้ฝนซาก่อน เดี๋ยวถอยจอดตรงนี้แหละ ขนาดมีรถยนต์ยังเป็นอุปสรรคเลยท่านผู้ชม สุดยอดนะ
ไงวะ วิ่งเดี๋ยวล้มอีก
อย่าวิ่ง เดินไปเฉยๆไม่เปียก ถ้าไม่หลังยอกก็ไปเองแล้วไปไปรอไปรอให้ฝนซาก่อนก็ได้ ดูหน้าแม่ <laughs> ดูหน้าแม่รักลูกมาก รักลูกมากเลย ฝนตกหนัก <coughs> ขับรถระวังกันด้วยนะครับ ดูพี่เขามีทั้งร่มทั้งอะไรนะถอยมาระวังชนเด้อ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
รอไว้
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว <laughs> สวัสดีคร
บายับายบอกพ่อเปียกไหม
บ สวัสดีคร
น้องเหนือเปียกัไหม
บ
น้องเหนือเปียกไหม
น้อง
สวัสดีครับพ่อยัง
ไม่เปียก
เออเปียกแม่ก็เปียก
น้อง สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อน
<laughs>
พอพอแม่มันเปียก
อ๋ออ๋อ ทำไมมันเปียก
โอ้ โอ้โอ้ เกือบนะครับเกือบเกือบเกือบ เกือบชนรถ
อ่ะนั่ง
มาเดี๋ยวเราไปส่งไปรษณีย์กันก่อน
เอ๊ะเรากดได้ไหม
ไม่ได้
เราตรงนี้ได้ไหม
น้องเปียกไหม
ได้ไหมอ่ะ
น้องเปียกตรงไหน ไปอาบน้ำสระผมเลยนะ เห็นไหมใครบอกมีรถยนต์ไม่เปียก
อืม
แม่ค้าลูกถ่ายรูป
หืม
น้องถ่ายวิดีโออยู่สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการช่องไหน นี่ช่องอะไรเอ่ย
ช่องสายใต้แปดแปดแปด
ซ้าย ช่องอะไรครับ
ห้องเป็ดเป็ดเป็ด
เออสายใต้แปดแปดแปดตอนนี้อยู่ชื่อน้องอะไรเด็กชาย
เดี๋ยวฉันยังลูกบอล
นามสกุล
ลูกบอลข้างที
นามสกุลจันสืบ
แม่ก็คือคือ
ลูกใครลูกใครเนี่ยลูกใคร
ลูกใครบอกก่อนเออ
ลูกเมือง
ลูกเหนือไม่ใช่พ่อชื่ออะไร
เอ๊ะ
เขาคือ
พ่อชื่ออะไร
ตอนที่มาช่วยนะคุณ
ชะ นั้น
นั่นแม่แล้ว พ่ออ่ะ
พ่อชื่อ
เขาชื่อ
ชะ
ตะอีฟ
นามสกุล
เขาจะคุณตาชื่อ
แม่ชื่อ
ไม่ชื่อ
กัน
ตังที่มา พวกคุณ
น้องชื่อน้องอะไรเจ้า
เจ้า เหลือ
เจ้าเหนือ
อ่าน้องถ่ายน้องถ่ายถนนน้องถ่ายถนน
เดี๋ยวสิเดี๋ยว อ่ะน้องถ่ายถนนหนุนหนุนถ่ายถนน
ไม่ต้องกดนะ
แม่ค้ารู้ถือเอง
อ่ะถือเลยถือเลย
เออถือเองถือเอง ถ่ายถนนนะ
ไอ้เบียร์กระจกรถถ่ายรูปกระจก ให้เอารถมารับอ่ะ
อันนี้ พ่อไง
แม่ไม่เจอมารับหรอ
ใช่
พ่อไม่เจอมารับกับพ่อกับแม
น้องเหนืออายุเอ่่อ กี่กี่เดือนเนี่ย น้องเหนืออายุเท่าไหร่เนี่ย
สามขวบสองสอง สามขวบ แปดเดือน
ต้องกินน้ำเยอะสามขวบลูกกินน้ำเยอะสามขวบ
สามขวบกับแปดเดือน
อ๋อกินน้ำเยอะสามขวด อันเนี้ยแม่ลงไม่ได้เพราะแม่ไม่ได้บัตรประชาชนมาพ่อต้องลงแล้วแหละ
ตลอด
<laughs>
ดูดู ดูดู
อืมอืม
น้ำแมสอ่ะ
แม่ครับ
มีมีมี
เอามาปะ หนุนหนุนพ่ออ่ะพ่อลงพ่อไปเปียกบ้าง
ก็ไปส่งไปรษณีย์
เอ๊ะ พ่อไปไหน ฮะ
เราถือได้ดี
ถือดีๆถือตรงๆ
มีมี
อย่าเอาคุมหัว
เดี๋ยวกระเป๋ามันจะเปียกนะ
ได้เดี๋ยวก็ตามมันจะเปียก
<laughs> ครับ
เอามามาลงเองมา
เออ จะส่งยังไงหรอ
เออเนาะ พ่อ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 วิ่งไปไปรษณีย์จะดี พ่อเปียกไหม
เปียกเปียกเปียก
เปียกเปียกเปียก เอาไม่มีผ้าด้วย
ไม่ครับสายฉันที่ชื่อ
อย่า
นี่ แม่รถถ่าย ถ่ายตรงนี้
น้องถ่ายอะไรออก
ถ่ายเกียร์รถ แม่ครับเราไปคิดอะไร
เรามาส่งไปรษณีย์ มองเห็นหน้าแม่ปะ
มองเห็น แม่ครับเราไปอะไรกัน
มา
ไม่เอา
เอาไม่เอา เราไปอะไรกัน
แม่ครับ
รอ รอพ่อส่งไปรษณีย์แป๊บนึง
เอาแม่ไม่เห็น
ว่าแม่ไม่เห็นสิเพราะกล้องมันอยู่ข้างหลังไง พ่อมาเร็วอย่าหมุนสิพ่อเปียกไหมถามสิ
เปียกสิ
พ่อเปียกไหมเอาจะกินกินสิ
เปียกสิ
ฮัลโหลค่ะ พงัน
ไหนพ่อดูหน่อย
อืม
พ่อดูหน่อย
ค่ะ
เราไปไหนกัน
เราไป เราไปส่งพี่นาย
เออ
รับดี
ไปรับสิ น้องถือดีๆลูก ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคร
บ๊ายบัาย
บ บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บาย
ครับจบคลิปก่อนนะฝนตกหนักมากเลย